สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ขนลุกทั้งสตูหลังเล่าข่าวแตงโมนิดา ชาวเน็ตยังบอกหลอนมาก โดยรายการคมชัดลึกบันเทิงออนไลน์ ที่ออนแอร์ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาดำเนินรายการโดยพิธีกรและนักข่าว สาวปอเช่ นันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์และหนุ่มฟรีรัศนนท์เนาสุวรรณ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในวันนี้ หลังจากที่มีการได้เล่าข่าวเกี่ยวกับนักแสดงสาวแตงโมนิดา โดยปอเช่นั้นได้มีการเล่าข่าวของทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสสเต้มงคลกิจสุขสินธนาดล ที่ได้ออกมาเล่านิทานเรื่องหนึ่งใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งชาวเน็ตต่างว่าพล็อตเรื่องคล้ายกับเรื่องของสาวแตงโม โดยในขณะที่กำลังเล่าได้ไม่กี่ประโยค จู่ๆก็มีเสียงเหมือนโทรศัพท์ดังแทรกขึ้นมา ซึ่งปกติแล้วทีมงานทุกคนจะต้องปิดเสียงโทรศัพท์ ขณะที่ออนแอร์รายการ จึงทำให้พิธีกรทั้งสองคนนั้น พยายามตามหาว่าเสียงนั้นมาจากไหน ปรากฏว่าก็ไม่มีต้นตอ จึงทำให้คนในสตูนั้นถึงกับช็อกไปตามๆกัน จากนั้นฟรีได้มีการพยายามควบคุมสถานการณ์ โดยการบอกให้ทุกคนสบายใจว่าเสียงนั้นอาจมาจากลำโพงบลูทูธในห้องส่ง ซึ่งปอเช่ก็ได้เล่าข่าวต่อไป พร้อมกับพูดว่าหากมีเสียงขึ้นอีกครั้ง จะไม่เล่าข่าวนี้อีกแล้ว และในที่สุดก็สามารถเล่าข่าวจนจบได้ พร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณ เท่านั้นเสียงโทรศัพท์แบบเดิมก็ดังขึ้นมาอีก ทำให้ทุกคนในสตูนั้นต่างตกใจและแตกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อจบรายการนั้นก็ได้มีการตามหาต้นตอ แต่ก็ไม่เจอ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ